เธอฉันน่ะ มัน มันไม่สุดใช่ไหมขอโทษนะที่พูดอย่างนี้ มันไม่สุดแล้วทีนี้ฉันก็เลยแบบว่า กุหลาบมันจะได้แบบ ออกมา <laughs> อุ้ยกลิ่นเขา กลิ่นเขาคือ ไม่สุดในที่นี้ขออภัยนะคะหมายถึงว่าแบบว่าเออถ่ายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ก็คือก็หาวิธีตัวนี้มันช่วยได้นะสำหรับดาวนะแต่ว่าคนอื่นจะยังไงไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันสามารถช่วยได้ค่ะเครื่องประดับของฉันนะเวลานั้นแล้วทีนี้แบบว่าก็ได้รับข้อมูลเนาะเคล็ดลับดีๆจากคนข้างๆคนรอบข้างว่าแบบว่ามันต้องพอจูดแล้วทำไมก็คือแบบว่าให้หมดเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้คือไม่รู้ว่ามันจะมันจะใช่ไหมมันมีส่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าทุกครั้งที่สั่งมาแล้วก็ก็คือจะจูดแล้วคือแบบว่าจะให้ทีเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันก็ช่วยได้นะก็ถือว่าโอเคก็โอเคเลยมันมันเป็นมันเป็นตัวที่แบบว่ามันสามารถอะมันสามารถทำให้เราเออเรียกว่าอะไรนะบรรลุบรรลุ <laughs> บรรลุในข้อนี้ได้ก็ว่ากันไปเนาะไปจนถึงแบบว่าบรรลุกันเลยทีเดียวแต่ทุกคนเคยเคยกินไหมอะแล้วทีนี้แบบว่ามันสามารถช่วยให้ถ่ายท้องได้ดีไหมของเรานี่ช่วยช่วยได้นะแล้วก็แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อยอะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คลีนะที่อร่อยไม่ถึงชาเออแต่คงไม่มีใครคิดหรอกนะว่าไม่ถึงขอไข่อะเนาะก็ความคิดนี่ก็ไปได้เนาะ